สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Mental Health Around รายการที่จะนำคุณเข้าสู่โลกของสุขภาพจิต และสร้างความรอบรู้สุขภาพจิตให้กับทุกคน เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ของวันเด็กในเดือนมกราคมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเกี่ยวกับสุขภาพจิตในเด็กและวัยรุ่น ในหัวข้อ รับมือซึมเศร้าในวัยรุ่น กับสัญญาณเตือนก่อนฆ่าตัวตาย เราจะเห็นนะครับว่าในตลอดช่วงปีที่ผ่านมา มีข่าวเยาวชนที่มีภาวะซึมเศร้าบ่อยๆ รวมถึงการจัดการกับภาวะซึมเศร้าที่เกิดขึ้นอย่างไม่เหมาะสม วันนี้นะครับเป็นโอกาสดีที่เราจะได้คุยกันถึงประเด็นนี้กับวิทยากรทั้งสองท่านที่มีความรู้และทำงานด้านนี้โดยตรง ขอแนะนำวิทยากรทั้งสองท่านก่อนนะครับ กับท่านแรก คุณพิญญดาทันควันนักสังคมสงเคราะห์ชำนาญการ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับและอีกท่านหนึ่งนะครับ คุณอจนยาสมานวงศ์พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ อย่างที่เราได้พูดกันตอนต้นนะครับว่า ภาวะซึมเศร้าเป็นภาวะที่สำคัญที่เราสามารถพบได้ในเด็กและเยาวชนเป็นจำนวนมาก วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่เราจะได้มาพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ แต่ก่อนอื่นเลยอยากจะสอบถามท่านวิทยากรทั้งสองท่านก่อนนะครับว่า สถานการณ์การฆ่าตัวตายในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
จากสถานการณ์การฆ่าตัวตายในปัจจุบันนี้มีแนวโน้มที่จะเพิ่มรุนแรงมากขึ้นในทุกๆปีนะคะ ในปี 2019 องค์กรอนามัยโลกเนี่ยได้เก็บข้อมูลผู้เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายทั่วโลก พบว่ามีราวๆ 700,000 คน โดยใน 100,000 คนจะมีผู้ฆ่าตัวตาย 9 คน และความถี่ของการฆ่าตัวตายทั่วโลกนั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นในทุกๆ 40 วินาทีค่ะ
ก็ถือว่าเยอะนะครับในทุกๆ 40 วินาทีเราก็จะพบเห็นคนฆ่าตัวตายได้ เอ๊ะแล้วอย่างนี้ สถานการณ์การฆ่าตัวตายในประเทศไทยเป็นอย่างไรบ้างครับ
สำหรับประเทศไทยของเรานะคะ พบว่าอัตราการฆ่าตัวตายเนี่ยจัดเป็นอันดับที่ 74 ของโลกเนาะและเป็นลำดับที่ 2 ใน 10 ประเทศอาเซียนของเรารองจากประเทศสิงคโปร์นะคะ โดยภาคเหนือของเราเนี่ยมีอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ แล้วก็เมื่อดูสถิติ 3 ปีย้อนหลังนะคะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2563 จนถึงพ.ศ. 2565 เนี่ย พบว่ามีผู้ฆ่าตัวตายสำเร็จเพิ่มขึ้นทุกปีจาก 834 รายไปเป็น 873 ราย โดยส่วนผู้ที่พยายามฆ่าตัวตายพบมากที่สุดได้แก่ในกลุ่มวัยเรียนวัยรุ่นนะคะ แล้วก็อยู่ที่ในช่วงอายุน้อยเนาะตั้งแต่อายุระหว่าง 10 ถึง 24 ปีนะคะ โดยคิดเป็นร้อยละ 49.06 ของผู้ที่พยายามฆ่าตัวตายมากที่สุดค่ะ แล้วก็พิธีกรพอจะทราบไหมคะว่า วิธีการที่ใช้ในการฆ่าตัวตายมากที่สุดในกลุ่มวัยเรียนวัยรุ่นได้แก่อะไร
ถ้าตามที่ผมเห็นจากข่าวหรือว่าจากโรงพยาบาลนะครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของ กินยาฆ่าตัวตายมั้งครับไม่รู้ว่า ใช่หรือเปล่าครับ
ในฐานะเป็นผู้ดูแลเด็กและวัยรุ่นในคลินิกจิตเวชเด็กและวัยรุ่นของเรานะคะในโรงพยาบาลสวนปรุงเราเนี่ยให้บริการตั้งแต่ มากกว่า10ปีขึ้นไปเนี่ยค่ะในส่วนของ ผู้ป่วยที่พยายามฆ่าตัวตายในเด็กและวัยรุ่นเนี่ยค่ะที่ฮิตที่สุดของเราก็คือน่าจะก็เป็นตามสถิตินี้เลยค่ะก็คือกินยาเกินขนาดรองลงมาก็จะเป็นบ้านเรามีแม่น้ำใหญ่สุดก็เป็นแม่น้ำปิงนะคะก็เป็นกระโดดสะพานแม่น้ำปิงสถานที่ฮิตที่สุดก็คือทาง ตรงข้ามกับกาดหลวงที่ ระบุสถานที่เนี่ยเราอยาก ให้เกิดการป้องกันมากกว่าจน พัฒนาการของเชียงใหม่เราก็จุดตรงนั้นน่ะเป็นจุดที่คนกระโดดน้ำมากที่สุดก็จะมีกู้ภัยคอยคุ้มกันป้องกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เห็นว่าการระบุสถานที่ที่พยายามจะฆ่าตัวตายของวัยรุ่นเนี่ยค่ะได้มีการดำเนินการหรือเป็นการมีการป้องกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าในส่วนของ วิธีการสาเหตุของการที่จะทำให้ถึงแก่ชีวิตเนี่ยค่ะก็ในส่วนของเชียงใหม่เราก็จะมีเนี่ย กระโดดน้ำปิงแล้วก็อันรองลงมาก็จะเป็นในเรื่องของแขวนคอแล้วก็วิ่งให้รถชนค่ะก็จะเป็นฮิตที่สุดในคลินิกของเราค่ะ
ครับเราก็จะเห็นว่าการฆ่าตัวตายนั้นก็มีอยู่หลายวิธีเนาะคราวนี้ หลายคนคงสงสัยนะครับว่าทำไมคนเราถึงมีความคิดฆ่าตัวตายได้ครับ
โดยปกติแล้วคนเรามักจะจัดการปัญหาทั่วๆไปในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าถ้ามีปัญหาที่ไม่สามารถใช้วิธีการจัดการแบบเดิมๆได้ ก็จะทำให้เกิดความเครียด ความทุกข์ใจ แล้วก็ ปล่อยให้เกิดการสะสมมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย จนอาจจะรู้สึกแย่และป่วยเป็นโรคซึมเศร้าได้นะคะ หากอาการและความรู้สึกเหล่านั้นท่วมท้นอย่างรุนแรงมาก จนคุณไม่รู้ว่าจะจัดการกับปัญหาได้อย่างไรเนี่ย เราจะคิดหาทางออกได้อย่างทางเดียวก็คือการจบชีวิตตัวเองนะคะ นอกจากนี้ก็คือในวัยรุ่นวัยเรียนเนี่ยมีพฤติกรรมพยายามฆ่าตัวตายมากกว่าวัยอื่นๆ คือรูปแบบการฆ่าตัวตายของวัยรุ่นมักเกิดจากความหุนแหน พลันแล่น ขาดการไตร่ตรองนะคะ ขาดความอดทนต่อสถานการณ์ต่างๆ ทำให้วัยนี้มีพฤติกรรมที่จะมีการพยายามฆ่าตัวตายมากกว่าวัยอื่นๆ ดังนั้นวัยรุ่นวัยเรียนเนี่ยจะมีความเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายสำเร็จสูง จึงจำเป็นต้องได้รับการดูแลบำบัดจากสถานที่ รับบริการสาธารณสุข และก็เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดจากคนในครอบครัวนะคะ
ครับเราก็จะเห็นนะครับว่าการฆ่าตัวตายในวัยรุ่นวัยเรียนถือว่าเป็นปัญหาสำคัญที่เราไม่ควรมองข้ามเลย แล้วแบบนี้เราพอจะมีวิธีสังเกตได้ไหมครับว่า พอจะมีสัญญาณเตือนอะไรที่สามารถช่วยบอกเราได้ว่าคนคนนั้นกำลังมีความคิดหรือมีความต้องการที่จะฆ่าตัวตายครับ
มีค่ะสำหรับผู้ที่มีความคิดหรือว่ามีความต้องการจะฆ่าตัวตายมักจะมีสัญญาณบางอย่างที่แสดงออกมานะคะ เราจะมี สัญญาณเตือนเสี่ยงฆ่าตัวตาย 9 ข้อ โดยมีสัญญาณเตือนได้แก่ดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 อาจจะเป็นโพสต์สั่งเสียในโซเชียลเป็นในๆเนาะ เช่น พูดคำว่าขอบคุณ ขอโทษ ลาก่อน หรือว่าไม่อยากอยู่ในโลกนี้อีกแล้ว รู้สึกผิด ล้มเหลว ผิดหวังในชีวิต หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระของผู้อื่น รู้สึกไร้ค่านะคะ ข้อ 2 เนาะ ประสบปัญหาในชีวิตบางอย่างในเหตุการณ์นั้นๆนะคะ ข้อ 3 พูดจาด้วยน้ำเสียงวิตกกังวล หน้าตาเศร้าหมอง ข้อ 4 อารมณ์แปรปรวนนะคะ จากซึมเศร้าหรือหงุดหงิดเนี่ย กลับมาเป็นสบายใจอย่างผิดหูผิดตา ข้อ 5 แยกตัวไม่พูดกับใครเนาะ ข้อ 6 ชอบพูดว่าอยากตายหรือไม่อยากมีชีวิตอยู่ ข้อ 7 เคยพยายามฆ่าตัวตายมาก่อน ซึ่งในการพยายามฆ่าตัวตายมาก่อนเนี่ย จะมีอัตรา ในการฆ่าตัวตายซ้ำสำเร็จสูงมากนะคะ แล้วก็ข้อ 8 มีประวัติคนในครอบครัวเคยฆ่าตัวตาย ข้อ 9 มีการวางแผนฆ่าตัวตายไว้ล่วงหน้าค่ะ
9สัญญาณเตือนก็นับได้ว่าเป็นวิธีที่ดีมากๆนะครับเพราะเราสามารถสังเกตและให้ความช่วยเหลือผู้ที่กำลังจะฆ่าตัวตายได้เลยจากการสังเกตสัญญาณเหล่านี้ คราวนี้ถ้าพูดถึงการฆ่าตัวตายเราก็ต้องนึกถึงโรคซึมเศร้า เพราะเราจะเห็นข่าวออกบ่อยๆนะครับว่าวัยรุ่นฆ่าตัวตายนั้นมักจะมีภาวะซึมเศร้าอยู่ด้วยเลยอยากจะถามวิทยากรหน่อยนะครับว่า ภาวะซึมเศร้าเกี่ยวข้องกับความคิดหรือการพยายามฆ่าตัวตายในวัยรุ่นวัยเรียนอย่างไรครับ
อย่างที่บอกไว้ในตอนต้นเกี่ยวกับปัจจัยที่มีความเกี่ยวข้องกับสาเหตุของการพยายามฆ่าตัวตายในวัยรุ่นนั้นมีเรื่องของภาวะซึมเศร้าหรือโรคซึมเศร้าร่วมอยู่ด้วยเนาะ โดยได้มีการศึกษาถึงโรคที่สัมพันธ์เกี่ยวกับการพยายามฆ่าตัวตายในวัย รุ่นวัยเรียนมากที่สุด ซึ่งโรคนั้นก็ได้แก่โรคซึมเศร้านะคะ รองลงมาก็คือโรคการใช้สารเสพติด โรคอารมณ์สองขั้ว โรควิตกกังวล และถ้ามองจากตัวโรคซึมเศร้าแล้วเนี่ยโรคนี้จะทำให้ผู้ที่มีอาการเนี่ยจะเบื่อหน่ายขาดความสนใจ และไม่มีความสุขในชีวิต มีอารมณ์เศร้าท้อแท้หดหู่สิ้นหวังนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้ผู้ที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยขาดแรงจูงใจที่จะมีชีวิตอยู่ เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เสี่ยงต่อการมีความคิดหรือว่ามีพฤติกรรมฆ่าตัวตายได้ค่ะ
เท่าที่ฟังดูก็ถือว่ามีความเกี่ยวข้องโดยตรงนะครับกับโรคซึมเศร้าและการฆ่าตัวตายในเด็กวัยรุ่นวัยเรียนนะครับเอ๊ะแล้วแบบนี้เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเราเสี่ยงหรือมีโอกาสไหมครับที่จะเป็นโรคซึมเศร้า
สิ่งที่น่ากลัวของการเป็นโรคนี้ก็คือการที่เราเป็นแต่ว่าเราไม่รับรู้ว่าเราเป็นเนาะซึ่งเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าซึมเศร้าเนี่ยเป็นได้ทั้งโรคที่ต้องให้แพทย์วินิจฉัยแล้วก็เป็นได้ในลักษณะของอาการโดยหากมีอาการที่เป็นเสี่ยงต่อการเป็นซึมเศร้าอย่างน้อย5อาการควรพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยและรักษาแต่หากมีไม่ถึงอาจจะเรียกว่าเป็นภาวะซึมเศร้าได้ค่ะซึ่งในโครงการของเราเนี่ยได้มีกิจกรรมในการจับสัญญาณโรคซึมเศร้าอยู่ด้วยโดยการจับสัญญาณนั้นเราสามารถสังเกตได้จากอาการหลักก็คือมีอาการอารมณ์เศร้าท้อแท้ซึมหงอยทั้งที่ตัวเองรู้สึกหรือคนอื่นสังเกตเห็นเบื่อไม่อยากทำอะไรหรือทำอะไรก็ไม่สนุกเพลิดเพลินเหมือนเดิมร่วมกับมีอาการรองเหล่านี้อย่างน้อย5อาการติดต่อกันเป็นเวลา2สัปดาห์นะคะได้แก่ 1 เบื่ออาหารหรือกินอาหารมากเกินไป 2 หลับยากหลับหลับตื่นตื่นหรือหลับมากเกินไป 3 คิดช้าพูดช้าทำอะไรช้าลงหรือหงุดหงิดกระวนกระวายไม่สามารถอยู่นิ่งได้ 4 รู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยใจไม่มีแรง 5 รู้สึกตนเองไร้ค่า 6 สมาธิความคิดความอ่านช้าลง 7 คิดไม่อยากมีชีวิตอยู่หรือทำร้ายตัวเองและทำกิจวัตรประจำวันร่วมกิจกรรมด้านสังคมหรือทำงานไม่ได้เหมือนเดิมหรือมีความทุกข์ทรมานใจอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าวัยรุ่นวัยเรียนของประเทศไทยเราเสี่ยงต่อการมีความคิดหรือมีพฤติกรรมฆ่าตัวตายสูง แล้วก็เราก็รู้นะครับว่าการจับสัญญาณโรคซึมเศร้าและสัญญาณเสี่ยงฆ่าตัวตายนั้นเป็นยังไง คราวนี้เราพอจะมีวิธีไหนบ้างในการป้องกันไม่ให้เกิดโรคซึมเศร้าหรือความคิดฆ่าตัวตายได้ครับ
ความจริงมีหลายวิธีนะคะในส่วนนี้ขอยกตัวอย่างกิจกรรมที่เราจัดบริการให้ในโรงพยาบาลสวนปรุงได้แก่กิจกรรมพัฒนาความเข้มแข็งทางใจในวัยรุ่นหรือเรียกสั้นๆว่า RQ ค่ะ
พัฒนาความเข้มแข็งในวัยรุ่นฟังดูน่าสนใจนะครับ แล้วกิจกรรมที่ว่ามานี้นั้นคือยังไงครับผม
RQ นี้ย่อมาจาก Resilient Quotient นะคะคำนี้เป็นศัพท์เฉพาะไม่ต้องไปสนใจอะไรมากเนาะแต่ว่าถ้าจะให้พูดถึงในส่วนของคนไทยอาจจะเรียกว่าพลังใจเนาะหรือความเข้มแข็งทางจิตใจที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆก็คือคำว่าอึดฮึดสู้นะคะซึ่ง RQ เนี่ยเป็นความสามารถของคนที่มีอยู่ในตนเองและนำมาใช้เมื่อต้องการเอาชนะปัญหาอุปสรรคหรือความยากลำบากที่เกิดขึ้นโดยเป็นสิ่งที่ทำให้คนเราสามารถผ่านพ้นวิกฤตไปได้นะคะไม่จมอยู่กับความทุกข์มีความยืดหยุ่นปรับตัวได้ดีสามารถกลับมาดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขอีกครั้งซึ่งถือได้ว่าเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันในการป้องกันไม่ให้เกิดโรคซึมเศร้าหรือความคิดฆ่าตัวตายได้ค่ะ
ครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะว่า ผู้ที่มีภาวะซึมเศร้านั้นบางท่านก็อาจจะมีพลังใจหรือว่าขาดพลังในการที่จะต่อสู้หรือว่าภูมิคุ้มกันในการที่จะเอาชนะภาวะซึมเศร้าที่เกิดขึ้นมาได้ เราก็ได้เห็นนะครับในทุกๆการเกิดภาวะซึมเศร้านั้นเป็นอย่างไรบ้าง แล้วเมื่อเกิดภาวะซึมเศร้าแล้วเราจะมีวิธีในการป้องกันหรือว่าการสังเกตอย่างไร คราวนี้เราก็มาสู่ช่วงท้ายๆของรายการก็อยากจะให้ท่านวิทยากรทั้งสองท่านนะครับช่วยแนะนำหน่อยนะครับว่า เมื่อเราพบผู้ที่มีความคิดหรือมีพฤติกรรมฆ่าตัวตายแล้วเราควรจะทำอย่างไรดีครับ
เราสามารถช่วยเหลือผู้ที่มีความคิดหรือว่ามีพฤติกรรมฆ่าตัวตายได้โดย1นะคะ สังเกตสัญญาณเตือนฆ่าตัวตายเหมือนที่กล่าวไปข้างต้นได้เนาะ 2 กรณีที่มีอาการรุนแรงหรือว่ากำลังจะทำการฆ่าตัวตาย ให้เราตั้งสติให้ดีและทำการช่วยเหลืออย่างฉับไว โดยโทรแจ้ง 191 หรือ 1169 ทันที เพื่อช่วยเหลือผู้ที่คิดหรือจะฆ่าตัวตายในขณะนั้นนะคะ รวมถึงเข้าไปรับฟังปัญหาและอยู่เป็นเพื่อนไม่ปล่อยให้อยู่คนเดียวนะคะ 3 ทุกคนสามารถเฝ้าระวังได้จากการสอดส่องมองหา คนที่เสียใจรุนแรงร้องไห้ไม่หยุดเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับ รวมไปถึงการให้การช่วยเหลือเบื้องต้นจากการใส่ใจรับฟังไม่ด่วนสรุป เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีความคิดดังกล่าวได้ระบาย และอาจแนะนำหรือส่งต่อโรงพยาบาลใกล้บ้าน หรือสามารถโทรเบอร์ 1323 สายด่วนสุขภาพจิตได้ค่ะ
ค่ะขออนุญาตเสริมนิดนึงนะคะในเรื่องของการที่ ถ้าเมื่อเราพบเห็นนะคะวัยรุ่นกลุ่มเสี่ยงหรือเด็กและวัยรุ่น วัยเรียนก็ตามเนี่ยค่ะในการที่จะมี ความคิดหรือมีพยายามจะฆ่าตัวตายแล้วเนี่ยค่ะจุดสังเกตมีอยู่5ประเด็นหลักๆค่ะที่จะเป็นตัวกระตุ้นของคนไข้เนาะ ก็คือใน ดังที่คุณพยาบาลกล่าวมาก็คือในเรื่องของวิกฤต ในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวสังคมเศรษฐกิจการสูญเสียต่างๆหรือความรัก หรือในเรื่องของการถูกล้อเลียนนะคะหรือเรื่องผลการเรียนก็ตามเนี้ยค่ะอันที่2ก็จะเป็นในเรื่องของการสับสน ในความเป็นวัยรุ่นหรือความเป็นเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยแหละค่ะในบางกิจกรรมเนี่ยถ้าลองนึกย้อนไปผู้ใหญ่หลายๆคนก็จะเคยพูดว่า เวลาเด็กๆเนี่ยค่ะเล่นอะไรที่มันเหมือนกับเด็กผู้ใหญ่ก็จะบอกว่าโตแล้วนะเล่นอะไรเป็นเด็กๆไปได้ หรือเวลาเด็กนั่งอยู่ในวงผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่บอกว่าเป็นเด็กเป็นเล็กมานั่งฟังผู้ใหญ่คุยกันได้ยังไงไปเล่นตรงนู้นไปเนี่ยค่ะมันเกิดความสับสน ในความเป็นเด็กกับผู้ใหญ่ว่าในขณะเดียวกัน ในสถานการณ์เดียวกันเด็กก็พยายามจะทำตัวให้เป็นเหมือนผู้ใหญ่ที่ผู้ใหญ่ต้องการแต่ในขณะเดียวกันพอจะทำผู้ใหญ่ก็บอกให้ถอยไปเป็นเด็กอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มันก็เกิดความสับสน ภายในตัวของวัยรุ่นเองมันเลยทำให้ ความมั่นคงในด้านของจิตใจเนี่ยค่ะ มันทำให้เด็กไม่มั่นใจในตัวเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่มันเป็นตัวกระตุ้นเนาะ มันเลยทำให้สืบเนื่องกับเวลาวัยรุ่นสมัยนี้สืบเสพ ในเรื่องของสังคมออนไลน์แล้วก็วิธีการฆ่าตัวตายออนไลน์ค่อนข้างที่จะเยอะ สามารถเห็นได้จากการ search ใน Google ว่าวิธีการฆ่าตัวตายมีขึ้นมาเลยนะคะดังนั้นก็คือ การเข้าถึงสื่อที่มันง่ายขึ้นที่มัน สามารถ นำมาเป็นแนวทางในการจัดการปัญหาได้เลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไปเสริมหลักกับความสับสนที่เขามีอยู่เมื่อกี้เนาะอันที่3ก็คือจะเป็นในเรื่องของการขาดการสื่อสารอย่างที่คุณพยาบาลพูดไปเมื่อกี้ไม่ว่าจะเป็นกับคนในครอบครัวกับเพื่อนกับคนบุคคลที่3เนี้ยค่ะในเรื่องของการสื่อสารเนี่ย มันทำให้เกิดความไม่เข้าใจและ ในหลายๆครั้งเด็กในคลินิกเราก็คือคิดไปเอง ว่าเขาต้องคิดแบบนี้เขาต้องคิดแล้วเยอะแล้วก็ได้เร็วมากแล้วเป็นปกติเป็นความคิดที่เป็นอัตโนมัติของวัยรุ่นเลยว่ากล่าวโทษตัวเองนะคะแล้วก็กลัวทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นกลัวสูญเสียความสัมพันธ์กลัวคนไม่รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นในเรื่องของ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยค่ะสิ่งที่วัยรุ่นคิดหรือวัยเรียนวัยรุ่นคิดเนี่ยค่ะมันไม่ได้ผิดเสมอไปนะคะแต่มันเป็นเพียงแต่ว่าในสังคมไทยเนี่ยมองย้อนกลับไปว่าในสังคมไทยเนี่ยก็แสดงออกในเรื่องของอารมณ์ความคิดรู้สึกความรู้สึกเนี่ยค่ะไม่ตรงเนาะเช่นบอก จะบอกรักเนี่ยค่ะยังยากเลยในสังคมของเราอย่างเงี้ยค่ะ จะบอกว่ารักยังต้องใช้คำประชดประชันด่าอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่บอกแม่รักนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือถ้าสมมติว่าวัยรุ่นทำอะไรก็ตามแล้ว อย่างสมมติการเข้าบ้านของวัยรุ่นอย่างสมมติน้องประถม เข้าบ้านมาดึก หรือเข้าบ้านมาค่ำเกินกว่า 6 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยเล่นด่าก่อนละอย่างเงี้ยค่ะแต่แทนที่บอกว่าแม่เป็นห่วงไปไหนมากินข้าวหรือยังอย่างเงี้ยค่ะมันกว่าจะได้สติก็คือด่าไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันเลยทำให้ในส่วนของการสื่อสารที่มันชัดเจนตรงกับความรู้สึกเนี่ยค่ะมันเลยทำให้บิดพลิ้วในเรื่องของทำให้วัยรุ่นและเด็กและวัยรุ่นของเราเนี่ยค่ะ การรับรู้ในส่วนของ อารมณ์ความรู้สึกจริงๆเนี่ยเป็นยังไงมันไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่ผู้ใหญ่เรามาละแล้วก็อันที่4ก็คือการจัดการปัญหาของวัยรุ่นเองเนี่ยแหละก็คือจัดการจากความกลัว กลัวความผิดกลัวโดนไล่ออกจากบ้านกลัวโดนตัดค่าขนมกลัวนั่นกลัวนี่ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเราถนัดในเรื่องของการข่มขู่ มากกว่าการต่อรองเพราะว่า เด็กสมัยนี้แล้วก็เด็กในช่วงวัยนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าความสับสนหรือในส่วนของฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างที่จะเป็นตัวกระตุ้นที่เราปัจจัยเป็นปัจจัยที่เราคุมยากอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าในส่วนของการ จัดการของวัยรุ่นเนี่ยค่ะก็มีผลต่อการที่จะมีความคิดในเรื่องของการใช้การฆ่าตัวตายมาเป็นการจัดการกับปัญหาและอันสุดท้ายก็คือปัจจัยที่มันกระตุ้น ในคลินิกของเราเนี่ยพบได้แต่ก็น้อยนะคะก็คือในเรื่องของอาการทางจิตที่กระตุ้นให้ พยายามฆ่าตัวตายนะคะแต่ส่วนมากจะเป็นคนไข้ที่มีอาการทางจิตมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อันที่จะสามารถเมื่อถ้าพบเห็นแล้วเห็นปัจจัยละมีความเสี่ยงละอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่คุณพยาบาลพูดเมื่อกี้9สัญญาณเตือน7สัญญาณในเรื่องของการสังเกตอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าจำไม่ได้นะคะก็จะมีในเรื่องของเว็บไซต์ของกรมสุขภาพจิตเรานี่เองในเรื่องของการเสิร์ชเข้าไปเลยค่ะว่า เฝ้าระวังหรือโรคซึมเศร้าอย่างเงี้ยค่ะจะมีแบบประเมินท่านสามารถอ่านแล้วคลิกได้เลยโดยที่ไม่ต้อง มารวบรวมคะแนนอย่างเงี้ยค่ะในระบบเรา ของกรมสุขภาพจิตเรามีให้ มีบริการให้อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะหรือถ้าเกิดว่าในกรณีที่ หรือในกรณีที่พบ เด็กและวัยรุ่นพยายามจะฆ่าตัวตายแล้วอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่มีอันแรกที่เราเห็นด้วยอย่างมากก็คือในเรื่องของสติของคนที่อยู่ใกล้ชิดนี่แหละค่ะว่า อย่างแรกๆเลยเนี่ย นอกจากตั้งสติแล้วหาประเมินหาแหล่งสนับสนุนที่อยู่ใกล้เคียงให้ได้มากที่สุดเพื่อป้องกันการฆ่าตัวตายสำเร็จ เช่นหาแหล่งที่มันใกล้ที่สุดบุคคลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สังคมไทยตอนนี้ก็จะมีในเรื่องของอย่างที่บอกว่าอย่างสะพานที่หน้าตรงข้ามกาดหลวงของเราเนาะก็จะมีกล้อง CCTV อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในส่วนของ ถ้าในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถโทร191กับ1669ได้ทันทีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เลยนะครับในการ ดูแลเด็ก และวัยรุ่นที่มีปัญหาสุขภาพจิตจากท่านวิทยากรเลยนะครับ คราวนี้ก่อนที่เราจะปิดรายการในวันนี้อยากจะฝากอะไรถึงผู้ฟังบ้างครับ
ค่ะ อยากแนะนำในกรณีที่ว่าอยากนำผู้ป่วยเข้ารับการรักษา มุ่งตรงมาที่โรงพยาบาลสวนปรุงเราเลยได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าในกรณี เด็กต่ำกว่า 18 ปีเนี่ยค่ะเราแนะนำให้มีคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะคะตามกฎหมายเข้ารับการรักษาด้วยจะเป็นการดีที่สุดเงี้ยค่ะและในกรณีที่มันเป็นปัญหาความสำคัญในเรื่องของครอบครัวเนี่ยค่ะหรือมีความคิดที่จะฆ่าตัวตายอย่างเงี้ยค่ะหรือเข้าขั้นในวิกฤตรุนแรงแล้วในส่วนของคลินิกเราเท่าที่พบเนี่ยค่ะสามารถดำเนินการได้เลยก็จะมีคุณครูที่เป็นผู้พามาอย่างเงี้ยค่ะผู้นำชุมชนอันนี้ก็คือ สามารถเข้าช่วยเหลือเด็กได้เลยทันทีถ้าเราพบเหตุซึ่งหน้าที่เด็กจะก่อเหตุแล้วโดยที่ ไม่ต้องรอคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่บ้านต้องรอพ่อแม่เข้ามาก่อนเนี่ยค่ะไม่ต้องนะคะเพราะว่าในส่วนของพรบ สุขภาพจิตเนี่ยค่ะให้อำนาจของคนที่พบเห็นได้อยู่แล้วไม่มีผิดนะคะแต่เพียงแต่ว่าถ้าเข้าสู่สถานพยาบาลแล้วเนี่ยค่ะต้อง เรียกหรือติดต่อประสานงานกับผู้ปกครองที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยเงี้ยค่ะกรณีมีข้อพิพาททางกฎหมายค่ะ เด็กที่ถูกทารุณกรรมทอดทิ้งหรือในกรณีค้ามนุษย์ค่ะจะมีเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ตามพรบคุ้มครองเด็กนะคะในสังกัดของกระทรวงพัฒนาสังคมและสวัสดิการเนี่ยค่ะหรือเรียกสั้นๆว่ากระทรวงพม.ของเราที่ดูแลในเรื่องของ ชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยค่ะจะมีเจ้าหน้าที่รับผิดชอบในทุกจังหวัดอยู่แล้วค่ะไม่ต้องกังวลแล้วก็ในส่วนของในชุมชนก็จะมี ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอผู้อำนวยการโรงเรียนเนาะกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยค่ะที่จะอยู่ใกล้เด็กให้ที่มากที่สุดเนี่ยค่ะก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเพิ่มเติมหากเกิดกรณี พยายามฆ่าตัวตายในวัยรุ่นค่ะ
ก็คือปัญหาการฆ่าตัวตายในวัยรุ่นเนี่ยเป็นปัญหาที่สามารถป้องกันได้ แต่ว่าต้องใช้ความ ร่วมมือกันของคนใกล้ชิดนะคะ ในการสอดส่องมองหาปัญหาที่พบเนาะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ การรับฟังแล้วก็อยู่ข้างโดยไม่ตัดสินจะทำให้วัยรุ่นของเราเนี่ยสามารถฉุกคิดได้โดยที่ การฆ่าตัวตายอาจจะลดลงได้นะคะ
ครับก็ขอขอบคุณท่านวิทยากรทั้งสองท่านนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของภาวะซึมเศร้าเนาะการสังเกตสัญญาณเตือนต่างๆรวมถึงแหล่งให้ความช่วยเหลือและเมื่อกี้ตอนท้ายนะครับก็มีเรื่องของกฎหมายหรือพรบสุขภาพจิตด้วย วันนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้ดีๆที่เราได้มาและสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันเพื่อที่จะช่วยเหลือเด็กและเยาวชนโดยเฉพาะผู้ที่มีภาวะเสี่ยงที่จะฆ่าตัวตายด้วยนะครับ สำหรับวันนี้รายการ Mental Health เรารายการที่นำคุณเข้าสู่โลกของสุขภาพจิตและสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพจิตก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่อีกครั้งนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ